มีเพื่อนของเราชื่อนานาถามว่าถ้านอนไม่ค่อยหลับทำยังไงดีนะครับ วิธีการแรกที่ง่ายมากเลยก็คือ ถ้าเรานอนไม่หลับนะ เริ่มจากการตื่นแต่เช้าเลย แล้วก็ไปเดินออกกำลังกายทำไมผมถึงแนะนำว่าให้ออกกำลังกายตอนเช้า เพราะการออกกำลังกายตอนเช้าครั้งหนึ่งจะเป็นการบอกกับสมองว่า นี่คือเวลาเช้านะ ร่างกายมันจะส่งคลื่นไปที่สมองเลยว่าเนี่ยตอนนี้เวลาเช้านะ เพราะฉันกำลังออกกำลังกาย ฉันกำลังทำงานอยู่ แล้วหลังจากนั้นบวกไป 12 ชั่วโมงคือ6โมงเย็น ร่างกายก็จะเริ่มจำว่าหลังจากนี้ 12 ชั่วโมงจะเป็นเวลาที่เตรียมตัวเข้านอน สารหรือฮอร์โมนต่างๆที่เกี่ยวกับการนอนหลับจะเริ่มทำงานปกติ โดยที่จะเห็นผลน่ะง่ายๆเลย ภายในระยะเวลา 7 วันเนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่าการนอนหลับเนี่ยง่ายขึ้น หลับลึกขึ้นทันที ส่วนมีคนถามผมว่าเราสามารถออกกำลังกายก่อนนอนได้ไหมได้ แต่ไม่ควรตื่นเต้น ไม่ควรทำให้หัวใจเต้นแรงมากจนเกินไป เพราะบางคนเนี่ยออกกำลังกายตอนเย็นแล้วอาจจะทำให้นอนไม่หลับก็ได้ ดังนั้น ถ้าจะออกกำลังกายตอนเย็นให้ลองสังเกตซิว่า ถ้าเราออกกำลังกายช่วงเย็นแล้วเนี่ยเราหลับดีให้ออกกำลังกายช่วงเย็นได้ แต่ถ้าออกกำลังกายช่วงเย็นแล้วทำให้นอนไม่หลับไปใหญ่เลย ให้ย้ายการออกกำลังกายไปไว้ตอนเช้าเพียงเวลาเดียว จะช่วยได้ อันนี้คือข้อที่ 1 ข้อ 2 ก็คือเวลาที่เรานอนไม่หลับเนี่ยบางทีอาจจะเกิดจากการที่เรามีเรื่องวิตกกังวลก็ได้ ผมเลยแนะนำให้เราเนี่ยฝึกทำ meditation ง่ายๆนะครับ โดยการที่เรานอนอยู่บนเตียงแบบท่าที่พร้อมจะนอนแล้วนะครับ แล้วเราก็หายใจเข้านับ 1 2 3 4 ซึ่งความเร็วแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็พอหายใจเข้าเสร็จ แล้วก็กั้นค้างไว้นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ทำแค่นี้ครับ มันจะทำให้เป็นการรวมโฟกัสกลับมาที่สมองเหมือนเดิม แล้วทำให้การนอนหลับง่ายขึ้น ทำแบบนี้ไม่น่าจะเกิน 10 รอบนะครับ หายใจเข้า กั้นค้างไว้ แล้วหายใจออกสบายๆ ไม่เกิน 10 รอบ ผมว่าทุกคนจะเริ่มนอนหลับง่าย แล้วก็นอนหลับลึกขึ้นมาทันทีอ่ะแถมข้อ 3 ให้ ใครก็ตามที่นอนไม่หลับนะครับ แนะนำว่าให้เปลี่ยนไฟทั้งหมด ไฟสีขาวทำให้นอนไม่หลับ ดังนั้นให้เปลี่ยนเป็นไฟสีเหลืองหรือไฟสีส้มในห้อง แล้วก็หรี่แสงมือถือลงหน่อยครับทำให้แสงน้อยๆครับ แล้วบางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยฉันเปลี่ยนไฟไม่ได้เลย เพราะว่าฉันอาจจะเป็นเด็กอยู่ ฉันไม่มีเงินที่จะเปลี่ยนไฟหรืออะไรก็ตามนะครับ วิธีการก็คือไปซื้อแว่นครับ เดี๋ยวนี้มันจะมีแว่นในราคาถูกๆที่มันเป็นเลนส์สีเหลืองเลนส์สีส้ม ให้ใส่แว่นแบบนั้นก็ได้ มันจะช่วยทำให้แสงที่เข้าตาเนี่ยตอนหลัง6โมงเย็นเนี่ยเหนี่ยวนำทำให้เราเนี่ยนอนหลับง่ายขึ้นส่วนใครก็ตามอยากจะบำรุงสมองนะครับ โดยปกติผมป๊าป๊าหม่าม้านะครับ แล้วก็แฟนผมเนี่ยเราจะทานนูวิทอยู่แล้ว ใครอยากดูส่วนประกอบของนูวิทในการบำรุงสมองแบบที่ผมกับป๊าป๊าหม่าม้าทานอยู่ ให้พิมพ์คำว่านูวิทแล้วสอบถามแอดมินนะครับใน inbox ได้เลย รักทุกคน สวัสดีครับ